ยัน ต่อยเอาให้หมดเลยพี่
นกกินใส่มันมาจับนกนี่หว่า
ให้มันเหลือตั้งแต่ต้นกับง่ามันไว้ อย่าให้มัน แล้วเราก็ฟ้าวหนี เดี๋ยวมันสิมาพ้อมันสิว่าเราลักบักขามเทศมัน ให้บัดนกมากินเต็มต้นอยู่มันบ่เห็นไปจับนก บัดเรามาลักมันก็สิมาจับเรา มันบ่ยุติธรรมกับเราแล้วนี่ เออ เอามาใส่ตา เออ ใส่ตาเลย
บ่ตัวนี้บ่อันนี้สูง
อืม อืม หลายต้นอยู่พู้น พู้น ทางพู้นตั้ง
สองต้น
ทางพู้นตั้งสองต้น ดกก็ดก พู้น พางากองอยู่พู้น มันล้อมลวดหนามไว้บ่มีใครกล้าเข้ามาได้ มีแต่เรานี่แหละ ปลดลวดหนามเข้ามาเลย อืม เอา ดีดีดี ฟ้าวเอาฟ้าวหนีเรา ซามมันบ่อยู่ อย่าให้มันรู้ เอา เอาโยนลงเออ
บ่ถึงหรอก
นี่ ได้หลายเติบแล้ว แต่ก็บ่ทันได้พอใจ เอาไปอย่าให้เหลือหน่วยสุกมัน จงไว้แต่หน่วยอ่อนกับใบ เออ
เนี่ยมันก็ใกล้สิสุก
เออ อันนั้นใกล้สิสุก อันนั้นเอาบ่ได้มันใกล้สิสุก แต่บ่ทันพอเอาแม่นบ่ ก็อย่าฟ้าวเอาคัน มื้อหลังเราจั่งมาลักอีก เอาไว้ให้เราลักมื้อหลังแหน่ ไปพู้นสองต้น ไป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  ไปไปพี่น้อง ไปลักบักขามเทศนำกัน ไปเอาอีกก่อนพู้นสองต้นอยู่ทางหน้าพู้น มีแต่หน่วยดกดก เออ เออ ไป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  สิพามาลักบักขามเทศ คนคักคักเบิ่งมื้อนี้ เอาเลยเราลักเอาคักคัก มีโอกาสลักให้ฟ้าวลัก โดนโดนเราก็ลักเที่ยหนึ่งดอก เราบ่ได้ลักซุมื้อ ขึ้นดีดีเด้อ ต้นน้อยน้อยหน่วยดกดก พางาล้มลงไปนั่น
เดี๋ยวมันตัดกิ่ง
ปฏิเสธบ่ได้เดะว่ามาลักของเขานี่
เดี๋ยวมันตัดกิ่งตัดยอดตัดกิ่งยอดกิ่งยอดลงกับ
บ่
ปีหน้านี่เบิ่งยังงามเลยแหละ
โอ้ สุดยอดเลยแหละเนาะ ปีหน้านี่หน่วยใหญ่เรามาลักเอาเนาะ พี่เดะทางใต้พี่เดะคือจั่งมา อั่น หน่วยเป็นตาแซ่บแท้พี่นั่นเหลียวเบิ่ง เด้อ อ้าซาวาเซเวอยู่นั่นแหม
เขาไปเก็บเอาว่ะ
นั่น นั่น
นกมันบ่เห็นนี่
เก็บมาพี่เก็บมา เอิ้นอ้าซาวาเซเวเป็นตาหวานแท้นั่นสิกินเดี๋ยวนี้แหละนั่นน่ะ
นกมันบ่เห็น
ป๊าดนั่นน่ะ อือ นั่นล่ะ
นกมันบ่เห็น
เอาใส่ อืม
โอ๊ย
ฮ้วย ย่างดีดีค่อยค่อยเบิ่งแหน่ เออ เอิ้น
ทางนี้มันแจ้งนกเห็นบ่
โถ่ปัดโถ่ปัดโถ่
ต้นนี้มันงามกองลง